สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ร้านศุภวาชแทรคเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตในส่วนของมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คลิปนี้ นะก็ยังพอมีอยู่นะครับ ใครที่สนใจอะไรมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ มาตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็ร้านจะอยู่ที่บ้านท่าด่านนะครับ ตำบลเกาะแก้วนะครับอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องนะครับ น่าจะเอาพวกแถวนี้นะครับ ก็จะโล่งขึ้นแล้วนะครับ รถแถวนี้ก็จะโล่งขึ้นแล้วนะครับเนี่ย เอามาแยกอะไรแล้วนะครับ ดูครับเครื่องเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองมาเลือกดูนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ยังไม่มีเข้ามาใหม่นะครับ แต่จะมีเข้ามาใหม่อยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รถ ที่เหลือจากรถที่แล้วนะครับ ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็จะโดนรื้อถอดอะไรไปเกือบทุกคันนะครับ ก็จะเหลือคันที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากอะไรไม่ครบนะครับ ขายตามสภาพครับ จะยกคันก็ได้นะครับหรือว่าจะมาซื้อเป็นอะไรนะครับ ก็ลองมาเดินดูนะครับ ดูเอานะครับมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เหลือเยอะอยู่ครับ เขาก็จะทยอยเอาไปรื้ออะไรนะครับ ทีละคันสองคันนะครับ มารอบนี้ คันที่ อะไรครบก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ส่วนมากก็ โดนรื้อทุกคันเลยนะครับ ส่วนมากก็โดนถอดอะไรไปเกือบทุกคันเลยนะครับ บางคันก็ไม่มีล้อนะครับ บางคันก็ไม่มีเปลือก นี่ครับ บางคันก็ไม่มีเครื่อง ดูเอานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีรถมาใหม่ผมก็จะตามมาถ่ายดูอีกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเข้ามาใหม่นะครับมอเตอร์ไซค์ ไทเกอร์ครับ โดนถอดล้อไปหมดแล้ว เปลือก โอ้นี่ครับถังน้ำมันกระบอก อันนี้ก็ล้อหลังหายนะครับ ไทเกอร์ วี อาร์ ครับ นี่ครับ วี อาร์ คันนี้อะไรน่าจะอยู่ครบนะครับ ไฟเบอร์หน้าก็จะแตกหน่อยนะครับ เครื่องหมุนอยู่ครับ เนี่ย โลกยังไม่ติดครับคันนี้ แต่ว่าก็ต้องเอาไปเช็คก่อนครับ อันนี้ จี ที โอ อะไรน่าจะครบอยู่ครับคันนี้ โอ้ นี่เครื่องยังไม่หมุนครับ โลกน่าจะติดหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะโล่งแล้วนะครับเพราะว่าจะบางส่วนเอาไป รื้ออะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะโล่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีคันนี้นะครับอีกคันหนึ่ง คันนี้ขับได้แล้วนะครับเป็น จี ที โอ คันนี้ น่าจะ เจ็ดพัน นะครับ ขับได้เลย ทำสีให้ใหม่แล้วครับ น่าจะมีอยู่คันเดียวนะครับคันที่ขับได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของมอเตอร์ไซค์มือสอง ที่ร้านศุภวาชแทรคเตอร์ เดี๋ยวถ้ามีมาลงใหม่ผมก็จะตามมาถ่ายดูอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ หรือว่ายังสงสัยก็สามารถทักไปถามในเพจออกัสโปรได้นะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ